ถ่ายหนังเอวีวะเนี่ย
อุ้ย
เยี่ยมหมดเวลา
ไอ้เหี้ย
หมดเวลา
เขาจะเอาไป present ซะหน่อย เต็มดอกเลย ฟืด
อย่าไปลงนะพี่
ลงเลย
ต้องสั่งพี่ไม่ได้สั่งที่มู
โห กลางคืนอ่ะ
โน่ในห้องแบบมีวิวแบบพาโนรามามากห้องนอนอ่ะ
จริงเหรอ
ห้องน้ำยังมองวิวได้เลย
ห้องน้ำได้ด้วย
จริงเหรอ
พ่อเสียใจอ่ะไปปล้นบ้านเขามาเลย
ทำไมเขา จองเต็มอ่ะ
เต็มไหม
โอ้โหเห็นทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยนะครับไม่มีอะไรขวางทิวทัศน์
สวยอ่ะอย่างน้อยก็ครึ่งวงกลมเข้าไปแล้วอ่ะ
นี้ได้เลย
มีอย่างเดียวที่ขวางครับหมอก
คิดถึงแม่ตะวันจังเลยมีสภาพแบบเนี้ยทั้งวัน
ยีไหมยีไหม
ยี เดี๋ยวก่อนหาคนยีก่อนนะ ยีไหมยี
รถสวยมาก
ไม่เป็นไรหรอกเขาเจ้าถิ่น เดี๋ยวเข้าไปดูวิวด้านในนะครับ
ใช่แล้วค่ะดูว่าด้านในเลยนะคะเป็น PR ให้ค่ะ นี่นะคะเรามีห้องน้ำด้านนอกด้วยนะคะห้องน้ำด้านนอกอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะมาด้านนี้เลยค่ะมาด้านนี้นะคะ เราพาชมบ้านนะคะบ้านหลังนั้นคือแม่จอกหนึ่งนะคะแม่จอกหนึ่งนะคะเชิญมาด้านในค่ะถอดรองเท้าเรียบร้อยอันนี้สำหรับนอนปกตินะคะ
อุ้ยเย็น
เข้ามาด้านซ้ายมือเป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำจะดูห้องน้ำก่อนค่ะ
โอ้โหวิว
สามารถชมวิวได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
นั่นนะครับนั่งตรงนั้นนะครับแล้วก็
สวยถูกใจด้วย
วิวด้านนอกนะครับ โอ้โหเหมือนที่สวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับ
<laughs> เรามีด้านนี้อีกนะคะห้องนอนมีให้ถึง2ห้องนะคะ
โอ้โห
มองวิวไปได้เป็นยังไงคะสวยงามมากด้านนี้ก็มองได้นะคะ โอ้โหมันเลิศใช่ไหมคะ
เห็นวิวยอดเขาและหมอกนะครับ
มันเลิศไหมคะ
ส่วนด้านนี้ก็เห็นเหวด้านล่างนะครับ
<laughs>
โอ้โหนะครับไล่กระลำ
ถ้าคุณพี่รุนแรงเกินไปอาจจะตกลงไปได้นะคะ
โอ้โหใช่ครับ
ต้องช่วยระวังกันด้วย
ประมาณ5 เมตรนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับมี backstop เป็นต้นไม้ไว้แล้วครับ
หลังเหลืองอาจจะเสียได้นะคะ
สุดยอดสุดยอด แหลมมาแหลมมา
ร้านนี้จะมีบอกถึงว่าการเดินทางยังไงข้อแนะนำกับสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ของที่นี่
ขุนสถาน นั่นอะไรอ่ะ
ทำให้เราอ่ะด้านนี้มีห้องนึงค่ะอีกห้องหนึ่ง
โห
ดูกรประตูซะก่อนค่ะกรประตู น่ารักทีเดียวเชียวเราจะเปิดให้ดูนะคะ
แหลมมาก แล้วโอ้โหเรื่องค่าใช้จ่ายห้องนี่คือแล้วแต่จะให้เลยนะครับ
ใช่ค่ะเราแล้วแต่จะบริจาค
กะจะให้สักเท่าไหร่ครับต่อคืนหลังขนาดนี้
ถ้าหลังขนาดนี้ก็น่าจะสักพันอัพอะค่ะ เพราะว่าแบบว่าชอบมากติดใจ
แต่ได้ข่าวว่าคนชื่อปั๊มจะให้คนละ20 บาทนะครับ
ไอ้นั่น มันไม่ได้ค่ะเด็กบ้านนอกอะค่ะ20 บาทก็แบบมันดีเกินพอสำหรับมันแล้ว
อ๋อนี่คือชาวบ้านในพื้นที่ใช่ไหมครับสองคนนี้
ค่ะ อันนี้สองคนค่ะ
ถูกค่ะค่ะ ท้องถิ่น
แต่อันนี้เด็กท้องถิ่นค่ะชื่ออะไรจ๊ะหนู น้องยังจำชื่อตัวเองไม่ได้ค่ะตอนนี้
เขาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องนะครับสงสัย
นารักะ ชื่อนารักะกับคาวายะ หิวค่ะ
เอ๊ะเมื่อเช้ากินข้าวไม่ได้กินข้าวเนาะ
โฮกเหรอคะน้อง น้องโฮกเหรอคะ
โซค่ะ เกาหลี
น้องมันโซเหรอคะ
น้องแรกดูตื่นๆนะครับไม่ค่อยพูดค่อยจา นี่แสดงว่ายังไม่เคยลงไปพื้นราบเลยใช่ไหมครับ ใช่เลยนะครับ
หนูอยากปักกรุงเทพหนูอยากปักกรุงเทพ
หรือว่าอยู่ข้างในนะ
พอนั่งนะ
อ่ะ
เอาละครับสองคนนั้นจะผลิตคาวายะกันแล้วนะครับ
มันพร้อมจะคาวายะ
คาวายะเอาดอด้วยนะครับงานนี้
คาวายะกับนารักะ
โอ้โหเอาคู่เลย
มันเอาแฝดอะค่ะ
นั่นนะครับลานที่เรานอนกันเมื่อคืนนะครับตรงหลังรถ
พูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะพูดเรานอนบ้านเมื่อคืนสิแต่ไปบอกเขาสิ
เมื่อคืนนี้ที่นอนเขาคิดค่าหัวประมาณคนละ20
โหดร้ายอ่ะ
บาทนะครับ
แต่ห้องก็สวยมากเลยเนาะ ชมวิวแบบโบราณมากเลยห้องน้ำ
โอ้โหหมอก
มาดูได้มาดูก่อน